พลังสร้างสรรค์ ของความคิดริเริ่ม อะไรคือความคิดริเริ่ม มันคือความสามารถเชิงสร้างสรรค์ภายในตัวท่าน คือประกายไฟแห่งองค์พระผู้สร้างผู้ทรงความอนันต์ พลังดังกล่าวอาจให้อำนาจแก่ท่านในการสร้างบางสิ่งบางอย่างที่ไม่มีใครเคยสรรสร้างมาก่อน พลังนี้จะกระตุ้นให้ท่านทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีการหรือแนวทางใหม่ๆ ความสำเร็จของบุคคลผู้มีความคิดสร้างสรรค์นั้นอาจน่าตื่นตาตื่นใจราวกับได้เห็นดาวตกก็เป็นได้ เขาสามารถแสดงให้เห็นถึงการสร้างสรรค์บางสิ่งจากที่ไม่มีอะไรเลยและไม่น่าจะเป็นไปได้ แต่ก็เกิดขึ้นได้จากการนำเอาพลานุภาพยิ่งใหญ่ ของพระวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เข้ามาใช้ในการคิดริเริ่มนั้น ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ช่วยทำให้ท่านยืนบนขาของตนเองได้อย่างเป็นอิสระไม่ต้องพึ่งพาใคร และสิ่งนี้คือหนึ่งในคุณสมบัติของความสำเร็จ เห็นฉายาของพระเจ้าในมนุษย์ทุกคน มีคนจำนวนมากที่มักยกโทษความผิดของตัวเอง แต่จะวิจารณ์กล่าวโทษผู้อื่นอย่างรุนแรง เราควรสลับขั้วเจตคตินี้โดยการให้อภัยข้อบกพร่องของคนอื่น และพิจารณาตรวจสอบข้อผิดพลาดของตนเองให้หนักหน่วงขึ้น บางครั้งอาจเป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์ผู้อื่น ในกรณีนั้น สิ่งสำคัญที่ต้องจดจำคือ พึงทำจิตของตนให้ปราศจากอคติ จิตที่ไม่ลำเอียงเปรียบได้ดั่งกระจกใสที่ถือไว้อย่างมั่นคง ไม่แกว่งส่ายไปมาด้วยความรีบร้อนด่วนลงความเห็น ใครก็ตามที่ได้ส่องกระจกดังกล่าว ย่อมเห็นภาพซึ่งสะท้อนออกมาโดยไม่ผิดเพี้ยนจากความเป็นจริง พึงเรียนรู้ที่จะมองเห็นพระเจ้าในทุกคน ไม่ว่าเชื้อชาติหรือลัทธิความเชื่อใด ท่านจะรู้ว่าความรักศักดิ์สิทธิ์เป็นเช่นไร ก็ต่อเมื่อท่านเริ่มรู้ได้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับมนุษย์ทุกคน ในการให้บริการช่วยเหลือกันและกัน เราจะลืมตัวตนเล็กๆของเรา และเห็นตัวตนหนึ่งเดียวที่ไม่อาจประมาณของวิญญาณศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้รวมมนุษย์ทุกผู้ทุกนามเป็นหนึ่งเดียวกัน